ครับสวัสดีครับตอนเช้าครับทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่แปลงโคกหนองนานะครับ กิจกรรมวันนี้ก็จะ ทำการนะครับเคลียร์พื้นที่ นะครับ รอบรั้วแล้วก็ ปูผ้าใบแล้วก็ห่มฟางนะครับ ดูกัน นะครับอันนี้กำลังเคลียร์พื้นที่นะครับ บริเวณแนวรั้วนะครับ แล้วก็เคลียร์หญ้าออกแล้วก็ปูผ้าใบสีขาว ปูผ้าใบสีขาวเสร็จแล้วก็จะเอา ฟางนะครับนี่ฟางข้าวฝั่งนี้นะครับ ที่กอง เอามาทับไว้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ หญ้าเกิดเร็วนะครับ ถามว่าการหญ้าเกิด 100% ไหมก็อาจจะมีบ้างนะครับ ที่เกิดขึ้นได้ นะครับ นี่หน้างานตอนเช้า อันนี้จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ ที่ขุดไว้รับกับ นี่ปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อสูบน้ำมาลด น้ำต้นไม้นะครับ แนว ต้นกล้วยนะครับ แล้วก็กลุ่มไม้ยืนต้น นะครับ ตามแนวรอบรั้วนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ชมนะครับ ปีนี้แน่นอนนะครับสำหรับใครที่จะมาศึกษาเรียนรู้กับศูนย์เรียนรู้ โคกหนองนาโมเดลอาจารย์ป้อมนะครับ ไม่นานเกินรอแล้วพบกันนะครับ